จ้าพี่น้องย่างหัวหมูจ้าพี่น้องจ้า ย่างหัวหมูถ่าเขาไปตีแบดจ้าพี่น้องหูเด้นี่หูจ้าหูหมูจ้ามาเด้อมากินน้ำกันเด้อ สาวไปตีแบดอยู่เขาอยาก ผู้นึงก็ไปใส่เบ็ดประทันมาจ้าพี่น้อง ย่างถ่าเขาจ้า ย่างไฟร้อนถ่าเขาอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะกว่าเขาสิมากับพอดีนั่นละ ได้เวลาพอดีเนาะ สวัสดีจ้า มาย่างหมูค่ะพี่น้อง แรงนี่ย่างหมูสู่กินเนาะพี่น้องเนาะมาเด้อย่างหมูจ้าย่างหัวหมูเนาะ ย่างมันเหลืองๆค่ะว่า เอ้า หมูลงไปกับสิไหม้ซะแล้วบัดนี้กระดูกเพิ่น พี่น้องเนาะ ย่างหมูจ้ามื้อแลง ย่างคำแน่เพราะว่า เขาบ่อยู่เนาะเขาบ่อยู่จักคนอยู่ผู้เดียว ย่างกะว่าเขามากินพอดีสองทุ่มครึ่ง นี่ก็ทุ่มสี่สิบสองแล้วจ้า มาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เฮ็ดคลิปกินเนาะกินอีกแล้วว่าซั่น บ่อ้วนมันสิอยู่ไปบ่พี่น้องเนาะ ค่ำมาก็เอิ้นแต่พี่น้องกินข้าวแลงว่าซั่น ไปบ้านเพื่อนเพื่อนก็เอิ้นว่ามาเด้อพี่น้องกินข้าวว่าซั่นแกงเห็ดแหน่ต้มไก่ต้มปลาว่าซั่นพี่น้องเอ้ยมีแต่แนวแซ่บๆ <laughs> ไปกินกินก็อ้วนบัดนี้เออเจ้าของก็เอิ้นพี่เอิ้นน้องกินข้าวตายแล้วอ้วนบัดทีนี้พี่น้องเอ้ยจักสิว่าแนวใดเนาะ อืม เฮ็ดจั่งใดข้อยมาอยู่อั่น ระยองแปดปีข้อยบ่กินข้าวแลงจักเที่ยพี่น้อง แปดปีข้อยบ่เคยกินข้าวเช้าข้าวแลงข้อยกินแต่ข้าวเที่ยงเวลาเดียว พอมาเริ่มเฮ็ดคลิปเรียวข้าวเช้าข้อยก็กินข้าวแลงข้อยก็กิน น้ำหนักข้อยก็ขึ้นติบัดนี้ อืม มันสิอยู่เนาะพี่น้องเนาะทางมันบ่ขึ้นเนาะ เดี๋ยวก็ได้นั่นมาสู่กันกินได้นี่มาสู่กันกินว่าซั่นพี่น้องจ้า อ้วนซั่นตัวบัดนี้น้ำหนักขึ้นซั่นตัวบัดนี้ นี่นี่ก็ย่างหมูอีกแล้วนี่แนวอ้วนอีกบัดนี้ไขมันบัดนี้ พี่น้อง มันบ่อ้วนสิอยู่ไปบ่บัดนี้ อ้วนสิอยู่ได้บ่ หน้ากากหมูว่าซั่นย่างหน้ากากหมูว่าซั่น มันก็สิอ้วนตัวบัดทีนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่อ้วนมันสิอยู่ได้จั่งใด ว่าซั่นพี่น้องจ้า เอาคลิปนี้เอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวมากินนำกันเด้อจ้า